ละครสั้น นักต้มตุ๋นลายพรางตัวละคร1สารวัตรเอกตำรวจนักสืบผู้ชาญฉลาดมุ่งมั่นในความยุติธรรม2ผู้กองมิ้นตำรวจผู้ช่วยสาวเก่งกล้าหาญและมีไหวพริบ3วินนักต้มตุ๋นมากฝีมือผู้ใช้การแสดงเก่งกาจหลอกลวงคน4นายเดชาผู้เสียหายที่ถูกหลอกเงินจำนวนมหาศาลฉากที่1สำนักงานตำรวจสารวัตรรอเอกและผู้กองมิ้นกำลังประชุมทีมเกี่ยวกับคดีวินผู้กองมิ้นคดีนี้ไม่ง่ายเลยค่ะเขาเปลี่ยนชื่อใช้เอกสารปลอมและไม่มีใครเคยเห็นหน้าชัดเจน สารวัตรเอกเขามักหลอกให้เหยื่อโอนเงินก่อนแล้วหลบหนีไป เราต้องล่อให้เขาเผยตัวผู้กองมิ้นฉันได้ข้อมูลว่าเขากำลังจะนัดเหยื่อรายใหม่ที่งานประมูลภาพเขียนในโรงแรมหรูคืนนี้ค่ะสารวัตรเอกงั้นเราไปกันแต่ต้องวางแผนรัดกุมวินไม่ใช่คนธรรมดาฉากที่2งานประมูลในโรงแรมหรูสารวัตรเอกและผู้กองมิ้นปลอมตัวเป็นผู้เข้าร่วมงานโดยสารวัตรเอกแกล้งเป็นเศรษฐีผู้สนใจลงทุนวินแต่งตัวหรูหราเดินเข้ามาพูดกับสารวัตรเอกสวัสดีครับคุณ สารวัตรเอกยิ้มเรียกผมว่าคุณเอกก็ได้ผมสนใจธุรกิจที่คุณพูดถึงในงานที่แล้ววินยิ้มเจ้าเล่ห์คุณโชคดีมากผมมีโอกาสทองสำหรับคนที่พร้อมเสี่ยงนิดหน่อยขณะเดียวกันผู้องค์มิ้นแอบเดินสำรวจโต๊ะของวินพบโน้ตบุ๊กที่เปิดหน้าโอนเงินและสมุดจดชื่อเหยื่อฉากที่3การต่อสู้ในลิฟต์วินเริ่มไหวตัวทันเมื่อเห็นผู้กองมิ้นแอบถ่ายภาพโน้ตบุ๊กเขารีบหนีไปที่ลิฟต์ผู้กองมิ้นวิ่งตามเข้าไปในลิฟต์คิดจะหนีง่ายๆเหรอวินพยายามกดปุ่มฉุกเฉินแต่ผู้กองมิ้นใช้ศิลปะป้องกันตัวเข้าปะทะวิน ยิ้มเยาะคุณคิดว่าคนอย่างผมจะไม่มีแผนสำรองเหรอวินชักปืนไฟฟ้าออกมาแต่สารวัตรเอกเปิดลิฟต์ทันเวลาพร้อมทีมตำรวจสารวัตรเอกหมดทางหนีแล้ววินยอมแพ้แต่ยังพูดเย้ยรอบนี้คุณโชคดีแต่ครั้งหน้าผมไม่พลาดแน่ฉากที่4สำนักงานตำรวจวินถูกคุมตัวสารวัตรเอกและผู้กองมิ้นกำลังสรุปคดีผู้กองมิ้นเราพบหลักฐานทุกอย่างในโน้ตบุ๊กของเขารวมถึงรายชื่อเหยื่อรายอื่นๆสารวัตรเอกครั้งนี้เขาไม่มีทางหลุดแน่วินนั่งยิ้มบางๆเหมือนยังมีอะไรในใจก่อนแสงจะมืดลง